สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆชาว YouTube หลังจากช่างมา service ให้ครับ ก็ test ระบบ ว่าจะผ่านไหม แก้อาการวูบครับ อาการหนัก ตั้งแต่คลิปก่อนๆที่เคยพูดให้ เอฟ ซี ได้ฟังนั่นแหละครับ เพิ่งได้แก้ครับ เพิ่งมีโอกาสครับ ช่างมาทางนี้ครับ ก็เลยมีโอกาสได้แก้ครับไม่ใช่ว่าตักหมดนะครับนี่ ไม่ใช่ว่าตักขึ้นรถหมดนะนี่ นี่เริ่มจากตรงนี้เลยนี่ ตรงน้ำน้ำเนี่ย นี่เลย เการองรถครับ ตักรองรถ ตักมาให้มัน ให้มันวูบ ช่างจะได้รู้อาการ ทำสองรอบสามรอบก็ ผมไปซื้ออะไรมา นี่ครับ มาใส่เปลี่ยนเรียบร้อย ลองอีกรอบครับเกือบหมดแล้วครับ น่าจะได้ <laughs> รถดำไม่ได้ลงแล้วแหละทีนี้ ได้ ได้ยืนข้างบนตักแล้วทีนี้ เพราะว่าโยนขึ้นมาไว้ข้างบนหมดแล้ว หิน ลองสามสี่รอบครับ นี่รอบที่สี่ครับ รอบที่สี่หรือรอบที่ห้า รอบที่สี่ เกือบหมดครับ ตักได้ประมาณห้าเที่ยวครับ ห้าคันรถ ก็มีอาการครับ วูบ หนักครับ ปั๊มมันหนักอ่ะ ลองตักใส่เจ้าร้อยสิบห้าดู ท่อโหดๆทีมช่างครับมาสามคน ทำงานรวดเร็วฝีมือมากครับช่าง ความพร้อม พร้อม พร้อมมาก ไปติดตามดูนะครับ ช่างแกช่องไหน แกก็มีช่องของแกเหมือนกัน ช่องดังอยู่ครับ ให้มาแก้จุดไหนผ่านทุกจุดครับ ฝีมือมากกับรถฮิตาชิเนี่ย ซีลกระบอก เปลี่ยน ได้ไม่ถึงเดือนครับ รั่วแกมาทำให้ จะครึ่งปีแล้วครับ ยังไม่เห็นซึมสักนิดหนึ่ง นะกลัวแต่แบตหมดแล้วครับ เมื่อกี้วิ่งไปเอาอะไรอยู่ที่ศรีสะเกษ ไม่ได้เอาสายชาร์จไปสายชาร์จอยู่ในหน้าแมคโครครับ โทรคุยกันเรื่อยๆเรื่อยๆ เปิดเพลงบ้างอะไรบ้างลืมดูแบต แบตหมดครับ เก่งนะครับ ช่างอายุดูจาก หน้าตาแล้วอายุน่าจะไม่เยอะนะครับ ช่างเนี่ยไม่เยอะมากนะ ประมาณสามสิบกว่าสี่สิบ สี่สิบกว่าสามสิบกว่า แต่ว่าแกเก่งครับ มาถึงรู้เลยว่าเป็นอะไร แล้วแกก็พยายามเซฟตังค์ให้เจ้าของรถด้วย แกจะไม่เปลี่ยนมั่วนะครับ ค่อยทำไปทีละจุดทีละจุดนิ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 ดไปเรื่อยๆ สงสัย แต่ว่าแกก็จะเอาให้จุดจุดแรกมันจบก่อนครับ เผื่อมันเป็นพ่วงกัน นี่เดินมันเดินกระต่ายอย่างเดียวครับนี่ตอนนี้แกก็ยัง ไม่แกะครับ แกเผื่อมันเป็น เพราะอันเดียวกันเนี่ยก็เลย รอดูก่อนครับ รอดูอาการก่อน ตักไม่นานครับ ประมาณ ครึ่งชั่วโมงก็รู้ผลแล้วครับ ว่าผ่านไม่ผ่าน อืม แท้ <laughs> ร้อยสิบห้า ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ น่าจะผ่านแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ